งานที่รับไปทำที่บ้าน หมายถึง งานที่ผู้จ้างงานในกิจการอุตสาหกรรมมอบให้ผู้รับงานไปทำที่บ้าน ผลิตหรือประกอบนอกสถานประกอบกิจการของผู้จ้างงาน หรืองานอื่นที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวง
ทำยังไงดีอะลูกก็เรียนออนไลน์แถมมีลูกพิการต้องดูแลอีก กับข้าวกับปลาแพมเพิร์สก็ต้องเปลี่ยนงานที่รับมาก็เยอะทำก็ไม่ทัน ถ้าทำส่งงานไม่ทันจะทำยังไงดีอะป้า ถ้าเราทำงานไม่ทันอะเราจะต้องทำยังไงบ้างคะ
กรณีคาดว่างานไม่เสร็จตามกำหนด ผู้รับงานไปทำที่บ้านต้องแจ้งให้ผู้จ้างงานทราบโดยเร็ว เพื่อตกลงขยายระยะเวลาในการส่งมอบงาน ถ้าผู้จ้างงานไม่ตกลงขยายระยะเวลา ผู้จ้างงานได้รับความเสียหายจากความล่าช้าโดยไม่ใช่ความผิดของผู้จ้างงาน ผู้จ้างงานมีสิทธิ์บอกเลิกจ้างและมอบงานใหม่ให้แก่ผู้อื่นไปทำแทนได้ ที่สำคัญนะครับ ห้ามผู้จ้างงานเรียกหรือรับหลักประกันความเสียหายในการทำงานกับลูกจ้าง
แหมงานที่ฉันมาทำฉันก็เร่งๆทำให้ไม่ได้หลับได้นอน ฉันส่งงาน5 วันที่แล้วแล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้เงินล่ะ
กรณีจ่ายค่าตอบแทน ให้ผู้จ้างงานจ่ายค่าตอบแทนผู้รับงานไปทำที่บ้าน ในอัตราไม่น้อยกว่าค่าจ้างขั้นต่ำตามที่กฎหมายกำหนด ในลักษณะงานเดียวกัน ปริมาณเท่ากัน และผู้จ้างงานต้องจ่ายค่าตอบแทนหลังจากส่งมอบงานไม่เกิน 7 วัน ทั้งนี้ห้ามผู้จ้างงานหักค่าตอบแทน ยกเว้นหักเพื่อชำระภาษี หรือชดใช้ค่าเสียหาย แต่หักได้ไม่เกินร้อยละ 10ของค่าตอบแทนในแต่ละงวด
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน